แบตเยอะ ห้าพัน มิลลิแอมป์หน้าจอใหญ่ หกจุดห้าหนึ่ง นิ้ว เพลิดเพลินได้ทั้งวัน ครบครันทุกฟังก์ชันการใช้งานกับ vivo Y สิบห้า S vivo Y สิบห้า S เครื่องนี้นะคะ เป็น Smartphone น้องเล็กนะ แต่ว่ามาแบบครบเครื่องมากๆเลย มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดห้าหนึ่ง นิ้วนะ ซึ่งหน้าจอเนี่ยเขาก็ปรับปรุงให้มีสีสันและรายละเอียดต่างๆเนี่ยที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น การใช้งานก็ลื่นไหลนะคะ รวมถึงกล้องเนี่ยก็ถ่ายได้สวยอีกด้วยนะ เรียกได้ว่าครบจบในเครื่องเดียวมากๆ และพูดถึงแบตนะ อันนี้คือจุใจมากๆที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เรียกได้ว่าใช้ได้แบบเพลินๆทั้งวันเลยค่ะ และในเรื่องของดีไซน์นะก็คือเพรียวบางมากๆ แล้วก็สวยงามสะดุดตาสุดๆเลยนะคะ ที่สำคัญมาในราคาเบาๆอีกด้วยค่ะ มาพูดถึงสีกันบ้างดีกว่านะคะ สีเนี่ยมีให้เลือกทั้งหมด สอง สีด้วยกัน สีแรกคือสี Mystic Blue นะคะ สีนี้เนี่ยจะเป็นการผสมกันระหว่างสีน้ำเงินและสีดำค่ะ ให้ความรู้สึกที่ลึกลับและมีชีวิตชีวาในอันเดียวกันเลยนะ เขาออกแบบมาจากความคลาสสิก ให้ความรู้สึกที่ดูสงบและสง่างามค่ะ และสีที่สองนะคะก็คือสีที่ไมค์ถืออยู่นี้นั่นเองนะ ชื่อสีว่า Wave Green ค่ะ ซึ่งสีนี้เนี่ยเขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากท้องทะเลนะ ให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังนั่งพักร้อนอยู่ริมทะเลเลยค่ะ ซึ่งสีนี้น่ะผสมกันระหว่างสีเงิน สีขาว สีเขียว และสีน้ำเงินค่ะสำหรับตัวเครื่องนะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กรัมเท่านั้นเองนะ แล้วความบางเนี่ยก็จะอยู่ที่ สองจุดแปดสอง มิลลิเมตรค่ะ รวมถึงฝาหลังนะคะ เขาจะออกแบบเป็น ทรี ดี แบบนี้เลยนะ เวลาจับไปเนี่ยก็คือกระชับถนัดมือมากๆ รู้สึกได้ถึงความเพรียวบางของเครื่องเลยนะคะ แล้วน้ำหนักเนี่ยเบาสุดๆ เรียกได้ว่าถ้าเกิดเราจะใช้งานนานๆตลอดทั้งวันเนี่ยไม่มีเมื่อยมืออย่างแน่นอนค่ะ วาย สิบห้า เอส เครื่องนี้นะคะ มาพร้อมกับหน้าจอ Halo FullView Display ค่ะ ขนาด หกจุดห้าหนึ่ง นิ้วนะ ความละเอียดจะเป็นแบบ เอช ดี Plus ค่ะ ไม่ว่าคุณจะดูวิดีโอหรือว่าเล่นเกมเนี่ยก็ทำได้อย่างชัดเจนเต็มตาอย่างแน่นอนเลยนะ รวมถึงความสว่างของหน้าจอเนี่ยเขาก็ปรับได้เองอัตโนมัติตามสภาพแวดล้อมอีกด้วย แล้วก็ยังมีโหมดในการกรองแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายต่อดวงตาของเรานะคะ ทำให้เราเนี่ยรับชมคอนเทนต์ต่างๆได้อย่างสบายตามากยิ่งขึ้นค่ะมาดูดีไซน์รอบตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากด้านบนนะ ที่ด้านบนเนี่ยจะมีช่องใส่ซิมแบบ สาม ช่องอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถใส่นาโนซิมได้ สอง ซิมด้วยกัน และอีกหนึ่งช่องนะคะ จะใส่เพิ่มเป็น micro เอส ดี card ซึ่งเพิ่มความจำได้สูงสุดอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์เลยค่ะ ถัดมาที่ด้านข้างนะคะ ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงแล้วก็ปุ่ม power นั่นเองนะ ซึ่งปุ่ม power เนี่ยก็เป็นสแกนลายนิ้วมือในตัวอีกด้วย ฝั่งตรงข้ามนะคะ ด้านนี้เนี่ยจะไม่มีการใช้งานใดๆนะคะ ก็จะเรียบๆแบบนี้เลยนะ ด้านล่างนะคะ จะมีในส่วนของช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า นั่นเองนะ ถัดมาก็เป็นไมโครโฟนสนทนาเนาะ แล้วก็เป็นช่องเสียบชาร์จนะคะ เป็นแบบ micro ยู เอส บี ค่ะ แล้วก็ถัดมาตรงนี้เป็นลำโพงนั่นเองนะ มาที่ด้านหลังกันบ้างค่ะ ด้านหลังเนี่ยจะมีโมดูลกล้องอยู่แบบนี้เลยนะ มีกล้องมาให้ สอง ตัวนะคะ ได้แก่เลนส์หลักความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล แล้วก็เป็นเลนส์ super macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลค่ะ พร้อมกับไฟแฟลชอีกหนึ่งดวงด้วย Y สิบห้า S เครื่องนี้นะคะ ใช้ชิปเซตเป็น MediaTek Helio พี สามสิบห้า ค่ะ ระบบปฏิบัติการเป็น FuntouchOS 11.1 based on Android สิบเอ็ด ค่ะ แรมนะคะให้มาที่สามจิกแล้วก็รอม สามสิบสองจิกแล้วแบตเตอรี่เนี่ยเด่นมาก ๆ เลยที่ ห้าพัน มิลลิแอมไปเลยนะ อันนี้เนี่ยเพลิดเพลินใช้งานได้ทั้งวันอย่างแน่นอนนะคะ รวมถึงถ้าเกิดคุณนะคะชาร์จเต็มนะ สามารถรับชมภาพยนตร์แบบ เอช ดี ได้ยาวๆถึง สิบแปด ชั่วโมงไปเลยค่ะ หรือว่าจะเล่นเกมเนี่ยก็เล่นได้ยาวๆเกือบๆแปดชั่วโมงเลยนะ และที่สำคัญนะคะตัวนี้เนี่ยเขามี reverse charging นะคะ อยู่ที่ ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์นะ ให้เปรียบเสมือนเครื่องนี้เนี่ยเป็นแบตเตอรี่พกพาของคุณได้เลยค่ะ กล้องหน้านะคะ ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะ ได้ภาพออกมาแบบสวยละมุนเนียนมากๆเลยนะ รวมถึงมี เอ ไอ Beauty นะคะ ปรับผิวของคุณเนี่ยให้สวยมากยิ่งขึ้นได้อีกด้วยค่ะ Y สิบห้า S เครื่องนี้นะคะ ยังมาพร้อมกับกล้องหลังคู่ เอ ไอ อัจฉริยะ ซึ่งเขาออกแบบมาให้รองรับกับการถ่ายภาพที่หลากหลายเลยนะ ได้แก่ Panorama ถ่าย Face Beauty Photo Video Live Photo ถ่าย Time Lapse Pro Mode และ Document อีกด้วยนะคะ ด้วยความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล รูรับแสงเนี่ยกว้างอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง ให้ทุกรายละเอียดของภาพเนี่ยเปล่งประกายอย่างสวยงามแน่นอนค่ะ Super Macro Camera นะคะ กล้องตัวนี้เนี่ยเขาให้ความละเอียดมาที่ สอง ล้านพิกเซลไปเลย จะทำให้คุณสามารถถ่ายภาพระยะใกล้ได้ถึง สี่ เซนติเมตรเลยนะคะ จะได้ภาพที่มีมุมมองที่แปลกใหม่นะคะ แล้วก็เห็นรายละเอียดที่ชัดเจนแบบเล็กๆเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ และจากที่เขาเคลมเอาไว้เลยนะคะว่าหน้าจอเนี่ยเป็นแบบ Halo FullView Display ความละเอียดเป็น เอช ดี Plus เลยนะคะ และยังไม่พอยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะ ความจุแบบแน่น ๆ เลย แต่ว่าถ้าคุณเป็นสายชอบรับชมคอนเทนต์ต่างๆนะ คุณสามารถเพลิดเพลินได้ตลอดวันอย่างแน่นอนค่ะ รวมถึงได้ภาพที่สวยชัดเจนเต็มตาอีกด้วยนะ ยังไงเดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันเลยดีกว่าค่ะ
L A has no choice but to step in and assert its dominance. You sneaky little minx. Where'd you learn that? Profiler school? High school.
เดี๋ยวเรามาสรุปทั้งหมดของ vivo Y หนึ่ง ห้า S เครื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกเลยนะที่ไม้ได้สัมผัสแล้วรู้สึกเลยก็คือความเพรียวบางของเขานะ จับถนัดมือมากๆเลย น้ำหนักนะคะก็เบาสุดๆเลยนะ เพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กรัมเท่านั้นเองนะ เรียกได้ว่าจะถือใช้งานมือเดียวเนี่ยก็ถนัดมือนะคะ แล้วก็ไม่เมื่อยมืออย่างแน่นอนเลยนะ หน้าจอเนี่ยก็มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ หกจุดห้าหนึ่ง นิ้วไปเลย ความละเอียดก็เป็นแบบ เอช ดี Plus อีกด้วยนะ สายรับชมคอนเทนต์นะคะ จะนั่งดูวิดีโอหรือเล่นเกมเนี่ยก็เรียกได้ว่าชัดเจนเต็มตานะ รวมถึงมีโหมดการตัดแสงสีฟ้าให้อีกด้วยนะคะ ช่วยถนอมสายตาของเรานะคะ เวลาที่เล่นไปนานๆเนี่ยก็จะรู้สึกสบายตามากยิ่งขึ้น แล้วที่สำคัญจุดเด่นสุดๆเลยคือแบตเตอรี่นะ ห้าพัน มิลลิแอมป์ไปเลยนะคะ อันนี้เยอะมากๆนะ สามารถเพลิดเพลินใช้งานได้ทั้งวันอย่างแน่นอนค่ะ กล้องหลังนะคะก็ให้มาเป็นแบบเลนส์คู่ เอ ไอ เลยนะ ซึ่งมี เอ ไอ เนี่ยมาช่วยปรับแต่งภาพของเราให้สวยคมชัดนะ สามารถถ่ายภาพได้อย่างหลากหลาย เก็บได้ทุกโมเมนต์อย่างแน่นอนเลยนะคะ พูดมาขนาดนี้แล้วเนี่ยคงอยากจะรู้ราคากันแล้วใช่ไหมคะสำหรับ vivo Y หนึ่ง ห้า S เครื่องนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะ สามารถไปหาซื้อกันได้แล้วนะคะ ที่ vivo Brand Shop ทุกสาขา รวมถึงตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศอีกด้วยค่ะ เริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปค่ะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ อยากจะทราบรายละเอียดอื่นๆ เพิ่มเติมเนี่ยสามารถไปอ่านกันได้เลยที่เว็บไซต์ของ Siamphone ดอท คอม ค่ะ รวมถึงฝากติดตามสยามโฟนของเรานะคะ ในทุกช่องทางที่ขึ้นตามนี้เลยนะ มีคอนเทนต์ดีๆมาฝากอย่างแน่นอนเลย และถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะ ที่สำคัญก็กดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะคะ เวลาที่มีคลิปใหม่ๆก็จะแจ้งเตือนทันทีเลยนะ ยังไงเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะให้หยิบรุ่นไหนมารีวิวอีกเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ย พบกันใหม่นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย